สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หนอนหนัง Channel ก่อนดูคลิปนี้เนี่ยฝากกดไลค์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ จริง ๆ แล้ว The Toxic Avengers เนี่ยเป็นหนังที่ดังอยู่ อืมดังอยู่ในบ้านเราอาจจะไม่ได้เป็นที่รู้จักมากนักนะครับ แต่ทางฝั่งต่างประเทศเนี่ยเขารู้จักกันดีนะครับในฐานะหนังกาว <laughs> จริงๆ บ้านเราก็พอจะมีคนตามดูบ้างแหละ พวกหนังกาวหนังอะไรอย่างเงี้ยนะ ถ้าพูดถึงหนังกาวก็ต้องพูดถึงค่ายหนังอย่าง Troma Entertainment นะครับ Troma Entertainment นี่เอาง่ายๆ ก็คือเป็นบริษัททำหนังกาว ส่วนใหญ่หนังของโทมาเนี่ยก็จะแบบไม่สนนะเรื่องราวประติดประต่อความสมเหตุสมผล ความจริงจังของบทเบิดเฮียอะไรไม่ไม่สนนะสนแค่ความตายความรุนแรง ความกาวว่างั้นเถอะ <laughs> แล้ว The Toxic Avengers เนี่ยก็เหมือนเป็นเรือธงของค่ายนะครับ โด่งดังนะทำมีโอ้มีหลายภาคอยู่นะ เท่าที่ผมจำได้นึกคร่าวๆตอนนี้ก็มีอยู่ประมาณสี่ภาคได้ มันดังขนาดไหนเนี่ย ต้องบอกว่ามันก็ดังถึงขั้นที่มีแอนิเมชันอะมีการ์ตูนอะคุณลองนึกภาพถึงไอการ์ตูนหนูชอปเปอร์อะ Mice of Mars เออ Biker Mice of Mars เป็นการ์ตูนที่ฉายช่วงยุค เก้าสิบ เป็นยุคเดียวกันด้วย ตอนนั้นอ่า Toxic Avenger จะใช้ชื่อเป็นอ่า Toxic Crusader
Toxic Crusaders, Toxic Crusaders. I had no friends, no girl.
มันจะมีกลุ่มคนที่ชอบดู พอมีประกาศว่าแฟรนไชส์ Toxic Avenger เนี่ยเขาจะมาทำเป็นภาพยนตร์นะ ผู้คนที่เขาคลั่งไคล้หนังสไตล์เนี้ยเขาก็รู้สึกตื่นเต้นอยากดูใจจะขาด เพราะว่าหนังแบบนี้ยุคนี้มันแบบหาดูยากอะ่ะ อืม ถ้าไม่ได้ Terrifier มาปลุกกระแสเนี่ย หนังแนวนี้ก็เกิดยากมากในยุคนี้ใช่ไหมเออจริง ๆ หนังแนวนี้ไม่ว่าจะยุคไหนก็เกิดยากนั่นแหละ <laughs> มันเป็นหนังแบบหนังกาวอ่ะมึงเข้าใจว่าหนังกาวดูปล่อยสมองดูเล่นๆอะไรอย่างเงี้ย Terrifier ปลุกกระแสก็เลยทำให้หนังสไตล์เนี้ยมันเกิดขึ้นหนึ่งในหนังที่ถูกเอามารีเมคเพราะกระแสตรงเนี้ยก็คือ The Toxic Avengers นี่แหละ
ตอนนี้ผู้ก่อการร้ายหัวรุนแรงได้จับตัวประกันไว้กลางเมือง
ไปดูมาแล้วรู้สึกว่าเชี่ยมีความผิดผีเล็กน้อย <laughs> มีความผิดผีคือ เฮ้ยบทมันดันแบบมีเหตุและผลน่ะเออมีเหตุและผลน่ะบทมันดูมีทรงอ่ะไม่ได้หมายความว่ามันจะดีเด่ดีเลิศประเสริฐศรีอะไรอะนะบทมันดูมีทรงเฉยเลยอ่ะเออก็คือใน The Toxic Avengers อันเนี้ยนะครับจริงๆมันเป็นหนังที่ฉายเมืองนอกเนี่ยเขาได้ดูกันตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม แล้วนะเออแต่บ้านเราเขาก็แบบเอ่อ Fear Folk อืม Fear Folk เขาเอาเข้ามาซึ่งไอ้ The Toxic Avengers ภาคเนี้ยมันเป็นเรื่องราวของวินสตัน วินสตันเป็นภารโรง พูดว่าภารโรง เดี๋ยวจะไปนึกถึงโรงเรียนนึกถึงอะไรไป เอางี้ดีกว่าเป็นพนักงานทำความสะอาด เออ อย่างนี้ดีกว่านะครับ เป็นพนักงานทำความสะอาดอยู่ในบริษัท บี ที เอช เจ้าของบริษัทก็คือเควินเบคอน แม่งมีพวกสารเคมีเป็นพิษอะขายให้ลูกค้า แล้วก็ มีการปล่อยสารพิษลงแหล่งน้ำ พนักงานโดนสารพิษตาบอดแขนขาดขาขาดก็ปิดข่าวก็คือเป็นบริษัทเหี้ยนะครับเบื้องหลังนี่โอ้โหแม่งเน่าเฟะดำมืดสุดๆอะไรประมาณนั้นไอ้วินสตันเนี่ยทำงานที่นี่ก็คือทำไปวันๆน่ะไม่ได้มีเป้าหมายชีวิตที่ยิ่งใหญ่อะไรก็ทำงานหาเงินเลี้ยงลูกคนนึงลูกของเขาเนี่ยก็ไม่ใช่ลูกแท้ๆนะเออไม่ใช่ลูกแท้ๆเป็นลูกเลี้ยงแม่เขาเสียไปแล้วไอ้วินสตันนี่ก็อยู่กับลูกสองคนถึงแม้เป็นลูกเลี้ยงเนี่ยเขาก็รักเหมือนลูกแท้ๆนะเออเพราะว่าเหมือนกับแบบเป็นครอบครัวคนเดียวที่เหลืออยู่ของเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่เรื่องที่แม่งหนักสำหรับวินสตันก็คือเขามีเหมือนแบบก้อนเนื้อในสมองอะด้วยความที่เขาทำงานใน บี ที เอส อะ เออแล้วไอ้โรงงานนี่มันแบบเต็มไปด้วยสารพิษไงมันเลยส่งผลให้ตัววินสตันอะสมองเป็นพิษมีเนื้องอกในสมองอะไรอย่างเงี้ยอยู่ได้อีก หนึ่งปีไม่เกินอืมอยู่ได้อีกหนึ่งปีไม่เกินคือจะตายตอนแรกอะวินสตันก็ไม่กล้าบอกลูกชายก็ไปดิ้นดันด้นหาทางแก้ปัญหาด้วยตัวเองคือพนักงานของ บี ที เอส มันจะมีเหมือนคล้ายๆกับคุณลองนึกภาพว่าเป็นระบบ ดูแลพนักงานของบริษัทอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันจะเป็นพวกแบบ Gold Package Platinum อะไรอย่างเงี้ยของวินสตันเหมือนเป็นแพ็กเกจแพลตินัมไม่ถึงโกก็ไม่ได้ครอบคลุมการรักษาเงินก็ล่อยหลอไม่มีตังไปรักษาไปหาไอ้ เจ้าของบริษัทนี่แหละก็แม่ง ไอ้เหี้ยทำตัวเหี้ยใส่ ไม่ดูแลไม่ใส่ใจแล้วแบบมึงเป็นพนักงานทำความสะอาดโอ้ยบริษัทกู ขาดมึงไม่ได้เลยล่ะมึงเป็นพนักงานสำคัญเหยียดอีกเหยียดไอ้วินสตันแบบดูถูกไอ้วินสตันสุดๆเหยียดไม่พอจะไล่เขาออกด้วยวินสตันก็แค้นไง เออแค้นไอ้เหี้ยแม่งได้เลยสัตว์ คืนนั้นแม่งบุกเข้าโรงงาน บี ที เอส เลยไอ้ที่บุกไปนี่ก็คือกะว่าจะไปปล้นเงินมันจะมีเซฟอยู่ในบริษัทนั่นแหละปล้นมาได้แหละแต่ก็เกิด อุบัติเหตุซะก่อนไปปะเจอกับ ASUS มีสินค้าขายเยอะแยะมากมายเกือบครบทุกอย่างและปัจจุบันคอมชุดร้านต่างๆที่ขายอยู่เนี่ยเราจะรู้ได้ไงครับว่าเป็นของ ASUS ทาง ASUS เลยมีโลโก้ Powered by ASUS เพื่อให้ทุกคนรู้ว่าข้างในนั้นเนี่ยคือคอมของ ASUS ซึ่งคอนเซปต์ของ Powered by ASUS ก็คือข้างในจะต้องประกอบไปด้วยเมนบอร์ดพร้อมด้วยสินค้าอื่นๆของ ASUS อีกหนึ่งชิ้นเพื่อทำให้เพื่อนๆมั่นใจว่าเมื่อเห็นโลโก้นี้แสดงอยู่นั่นหมายความว่าอุปกรณ์ข้างในเป็นของ ASUS แน่นอนเหนือระดับทุกสัมผัส Powered by ASUS เมนบอร์ดและการ์ดจอเนี่ยสามารถลงทะเบียนรับประกันเพิ่มเติมจาก สาม ปีเป็น สี่ ปีนะครับไปปะเจอกับผู้หญิงคนหนึ่งเขาติดตามไอ้บริษัท บี ที เอส กับไอ้เจ้าของบริษัทนี่มาสักพักแล้ว เออเพราะว่าเขารู้ไส้รู้พุงหมดข่าวเนี่ยรู้มาหมดโอ้ใครมีปัญหาไอ้บริษัทนี่เหี้ยนี่เน่าเฟะปล่อยสารพิษเอาสารพิษผสมในสินค้าหลอกให้คนทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยก็มีคนเจ็บป่วยล้มตายเพราะไอสารพิษจากไอบริษัท บี ที เอส นี่แหละแล้วไอเจ๊เนี่ยกับมันจะมีคล้ายๆกับลูกพี่เขาอีกคนหนึ่งนะครับก็ช่วยกันสืบนู่นสืบนี่โดนเควินเบคอนสั่งเก็บไป เออเหลือนางคนเดียว นางก็กะว่าจะเข้ามาที่โรงงานเนี่ยมาหาเบาะแสมาเก็บรวบรวมข้อมูลเปิดโปงจะมัดลัดตัวแบบปิด บี ที เอส แฉไอ้ตาเจ้าของบริษัทนี่ให้ได้อะไรอย่างเงี้ยมาเจอกับวินสตันพอดีชนปะกันเงินวินสตันเสียหายไอ้เหี้ยเงินก็ไม่ได้โดนไล่อีกเพราะว่าทางฝั่งตัวโกงเจ้าของ บี ที เอส เนี่ยมันก็สั่งลูกน้องมาก็คือเอลิจาวูดเอลิจาวูดเนี่ยเป็นน้องชายของไอ้เควินเบคอนนี่แหละมันก็เป็นแผนกจัดหาคนจัดหาจิโก มาไล่ทุบไล่เตะไล่ฆ่าไอ้พวกเนี้ย <laughs> นะครับมันก็มาเจอกันพอดีก็เลยเป็นเหตุทำให้ไอ้ตัววินสตันเนี่ยถูกจับแล้วก็โยนลงถังสารเคมีแต่แทนที่วินสตันจะตายกลายเป็นวินสตันเนี่ยกลายร่าง <laughs> กลายร่างไอสารพิษตัวเนี้ยไม่ได้ทำให้ถึงตายเว้ยแต่มันทำให้ รูปร่างหน้าตาของวินสตันบิดเบี้ยวดูไม่เป็นผู้เป็นคนกลายเป็นปีศาจน่าเกลียดน่ากลัวอะไรอย่างเงี้ยช่วงแรกๆเนี่ยผู้คนก็ไม่รู้ น่ากลัวนี่ใครวะอะไรอย่างงี้แต่วินสตันน่ะมันดันมีปมกับลูกชายตรงที่ตอนเริ่มเรื่องอ่ะเขาจั่วไว้ประมาณว่าเจ้าของตึกตรงนั้นนะครับที่ไอ้วินสตันมันเช่าห้องเช่าอยู่ตรงนั้นน่ะกำลังมีปัญหาอยู่วินสตันไม่ได้ออกแสดงท่าทีจะช่วยเหลืออะไรกูเป็นคนธรรมดาตัวเล็กๆไม่ได้มีพิษสงร้ายกาจไม่ได้อะไรคืออย่าเอาตัวเข้าไปเสี่ยงดีกว่าเอาตัวเข้าไปเสี่ยงเจ็บตัวเปล่านะครับเราก็ทำหลับหูหลับตาไปเถอะอะไรอย่างนั้นนะนะอืมตอนแรกแล้วลูกเขาก็แบบผิดหวังไงผิดหวังในตัวพ่อเขาแล้วตอนแรกอะลูกของวินสตันไม่นับวินสตันเป็นพ่อด้วย เออนางก็แบบมึงไม่ใช่พ่อกูด้วยซ้ำไอสัตว์มึงแค่พ่อเลี้ยงหุบปากอะไรเงี้ย <laughs> มันไม่ได้พูดแรงขนาดนั้นหรอกแต่ว่ามันไม่พอใจมากๆแล้วไอ้ลูกของวินสตันนะช่วงแรกๆมันเหมือนแบบเป็นเด็กไม่ค่อยมั่นใจด้วย อืมมันจะต้องไปโชว์มีงานโรงเรียนต้องไปโชว์ไปเชออะไรอย่างเงี้ยก็แบบโดนตะโกนไอ้ขี้แพ้ขี้แพ้ขี้แพ้ก็คือไม่มั่นใจในตัวเองไม่กล้าแสดงออกอะไรอย่างนั้นตัวละครลูกมันอ่ะไม่ได้มีสาระสำคัญอะไรหรอกมันก็ปมเล็กๆน้อยๆเป็นตัวละครประกอบแต่ลูกมันอ่ะคือ drive ของวินสตันที่ทำให้วินสตันลุกขึ้นมาเนี่ยปราบเหล่าร้ายทำนู่นทำนี่ช่วยคนช่วยด้วยวิธีไหนก็ได้ลูกมันเคยบอกว่าทำอะไรก็ได้ทำเถอะเออไม่ต้องแบบดีเดย์วิเศษวิโสขอแค่ลงมือทำลงมือช่วยคนอ่ะ เออทำอะไรสักอย่างอ่ะวินตันมันรู้สึกแค่ว่าเป็นมะเร็งในสมองกำลังจะตายอีกไม่ถึงปีแล้วตอนนี้รูปร่างหน้าตากูก็แม่งกลายเป็นสัตว์ประหลาดพิกลพิการน่าเกลียดอ่าตอนนั้นมันคิดอย่างนั้นนะนะแล้ว มันไปหาลูกชายลูกชายก็จำมันไม่ได้รังเกียจมันอีก เอาวะเออทำอย่างน้อยๆก็ตัดสินใจทำในสิ่งที่ลูกชายอยากเห็นก็คือช่วยคน มันก็เลยออกไปช่วยมีเหตุการณ์ในตัวอย่างอะที่มีโจรมาปล้นร้านมิสมีดอะประเด็นก็คือไอ้ร้านมิสมีดตรงนั้นน่ะเมื่อก่อนน่ะมันเป็นร้านมิสเตอร์มีดแล้วก็ตอนหลังเนี่ยเจ้าของร้านก็คือมาเปลี่ยนเป็นมิสมีดไอ้พวกนี้ก็ไม่พอใจแบบเอ้ยกูเป็นลูกค้าประจำอีสัตว์เมื่อก่อนน่ะร้านนี้คือมิสเตอร์มีดไม่มีขาอ่อนผู้หญิงอยู่ตรงโลโก้ด้วยซ้ำมันคือมิสเตอร์มีดเว้ยเอามิสเตอร์มีดคืนมาโมโหมาปล้นนู่นนี่เจ้าของร้านตะโกนบอกแต่ทุกอย่างเหมือนเดิมเลยนะสูตรอาหารเหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมร้านตกแต่งอันเดิมเชฟคนเดิมพนักงานชุดเดิมแค่เปลี่ยนชื่อร้านจากมิสเตอร์มีดเป็นมิสมีดเฉยๆกำลัง in trend ช่วงนี้ <laughs> เรื่อง woke เรื่อง work อะไรกำลัง in trend กับมีหยอดหยอดเข้ามาหน่อยนะครับจิกกัดกันไปมันเป็นแค่เหตุการณ์ที่เหมือนกับว่าเหตุการณ์แรกหลังจากที่พระเอกได้พลังคือปกติเราดูหนังซูเปอร์ฮีโร่อ่ะมันจะต้องมีเหตุการณ์ที่แบบเปิดตัวอ่าเป็นภารกิจแรกเหมือนไปโชว์ของอะไรอย่างเงี้ยนะเออประมาณนั้นนะไอ้ร้านมิสมีดอะไรตรงนี้มันเกิดเหตุการณ์จลาจลอยู่เป็นข่าวด้วยนะครับมันก็เลยมามึงหยุดหน้าเจ้าโจรใจสามบังประตูเข้ามา <laughs> ด้วยความที่วินสตันน่ะมันตกไปคือมันมันมันถือไม้กวาดมานะมันเอาไม้กวาดไปจุ่มถังสารเคมีใช่ไหมแล้วกลายเป็นคทาเออไอตรงไม้ม็อบนี่แข็งเป๊กกระเดกเลยนะแล้วเป็นร้อนชาอยู่ตลอดเวลาเอาไปตีอะไรก็แตกอะไอไม้กวาดเนี่ย <laughs> นะเป็นไม้กวาดเคลือบฮาคิแล้วไปเคลือบสารเคมีมาแล้วเหมือนเป็นไม้กวาดที่ส่งตรงจากโรเบิร์ตโรดริเกรสตีเหี้ยอะไรก็แตกเป็นแตงโมไปหมดบัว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 ตีหน้าคนนั้นหน้าคนนั้นก็แตกตีพุงคนนั้นพุงคนนั้นก็แตกตีหัวคนนั้นหัวคนนั้นก็แตก <laughs> ตีเหี้ยอะไรก็แตก <laughs> จากเหตุการณ์ไอ้ร้านมิสมีดเนี่ยแหละตัววินสตันนี่ก็ช่วยสิกอบกู้สถานการณ์ได้ฆ่าโจรโอ้โหแม่งโหดมากนะควักไส้ควักพุงนู่นนี่นั่นโอ้โหโหดโหดโหดผู้คนก็ได้เห็นว่าโอ้ ไอ้ Toxic Avenger นี่ช่วยผู้คนเว้ยเออถึงแม้วิธีการมันจะดูโหดร้ายไปหน่อยแต่จิตใจเขาดีเขามาช่วยคนโอ้ยผู้คนดีใจ อุ้ยรอดชีวิตมาได้อะไรอย่างเงี้ยไอ้วินสตันเนี่ยก็เริ่มได้ฉายาว่าท็อกซี่นาท็อกซี่ใช่ไหมเริ่มโด่งดังอะไรเงี้ย Toxic Avenger ยุคเก่าอ่ะบทมันเหี้ยกว่านี้นึกจะเกิดอะไรก็เกิดอ่ะไม่ได้มีการประติดประต่ออะไรมากมายน้ำหนักน้ำหนักดราม่งดราม่าปมปมอะไรก็ไม่ได้ชัดเจนไม่ได้เข้มข้นอะไรเรื่องราวระหว่างนั้นก็เกาๆไอ้วินสตันนี่ไปเจอหมอไอ้วินสตันเข้าใจว่าเป็นหมอกูดูยังไงก็ไม่ใช่หมอ <laughs> เหมือนเบลดก็จะต้องมีวิสเลอร์คอยทำอาวุธคอยทำอะไร อันนี้ก็คอยทำอาวุธก็เออก็ไม่ได้ทำอาวุธอะไรหรอกก็เป็นเหมือนที่พึ่งทางหัวใจแล้วกันที่พึ่งทางอารมณ์แล้วกัน <laughs> มาปรึกษามาคุยมานู่นมานี่อารมณ์ประมาณนั้นเข้าไปในป่าไป hurt อยู่ตรงป่าแถวนั้นมันเป็นหลังโรงงานแถวแถวอ่าอยู่ไม่ไกลจากโรงงานอ่า บี ที เอช ตรงนั้นมีแหล่งน้ำใช่ป่ะแล้วเป็นแหล่งน้ำมีของเสียที่โรงงาน บี ที เอส ทิ้งลงมาโอ้โหแม่งตุยฮาแบบโอ้โหแม่งเละเทะไปหมดนะครับมีไก่ปนเปื้อนอยู่ตัวนึงเพื่อนของน้าท็อกซี่เขาเออเป็นไก่ปนเปื้อนคุยกันอยู่ริมตลิ่งอยู่สองตัวน่ะคุยกันแล้วก็มีไอ้ไอ้คุณลุงเนี่ยก็คือ homeless จริงๆแล้วอะไอ้ตาลุงนี่ homeless ไม่ได้เป็นหมอไม่ได้เป็นเหี้ยอะไรอะ <laughs> homeless ระหว่างทางก็มีไอ้สาวที่เปิดโปง บี ที เอส ก็ คราวนี้ทำงานร่วมกับวินสตันและคอยเปิดโปงสืบระหว่างทางมันก็เริ่มรู้ว่าแบบเฮ้ย ไอ้ ท็อกซี่เนี่ยไอ้ตัวประหลาดเนี่ย มันคือผลงานของบริษัทเรา มึงเห็นชุดไหม เห็นชุดไหม นี่คือ ไอ้พนักงานถูพื้นคนนั้นตอนหลังก็เนี่ยสั่งลูกน้องไปสืบดูว่าเฮ้ยไอ้วินสตันกลายเป็นอย่างนี้ได้ยังไงวะมันดูแบบเฮ้ยหน้าตาน่าเกลียดก็จริงแต่มันดูมีพละกำลังกลายเป็นยอดมนุษย์อะอยากได้มั่งมันก็ให้ลูกน้องไปตามจนได้นะจนได้นะครับไปดูอ๋อมีไอสารปนเปื้อนตัวนี้อ๋อมันเข้าไปในร่างของวินสตันไงมันเลยทำให้วินสตันมีพลังเหนือมนุษย์นู่นนี่นั่นเอามั่ง เอามั่งเอาสารเหี้ยนี่เข้าตัวมั่งกลายร่างเป็นสัตว์ประหลาดคราวนี้เลขามันก็เอามั่งนะครับเลขามันก็เอามั่งนะครับกระดกไปนิดนึงนะครับก็กลายนิดนึงมีซีนแอคชั่นบ้าบอที่เหลือก็ ล่อไปสู้กันขวานกับไม้กวาดฟันกันโชงเชงเควินไบคอนจับเอาหัวยัด เครื่องรถสตาร์ทปั่นแหลกลานเฮียแม่งวายวอด <laughs> ตอนหลังลูกเขาพอรู้ว่าเฮ้ยท็อกซี่คือวินสตันคือพ่อตัวเองแล้วแบบเฮ้ยพิสูจน์แล้วคือ เฮ้ยจริงด้วยนี่คือพ่อกูจริงๆ กลายเป็นเฮ้ยพ่อกูกลายเป็นซูเปอร์ฮีโร่ถึงแม้ว่าหน้าตาน่าเกลียดแต่จิตใจงามอะไรประมาณนั้นก็เฮ้ยเกิดการยอมรับลูกชายก็ยอมรับวินสตันก็รู้สึกดีขึ้นที่เฮ้ยลูกชายยอมรับสังคมยอมรับกูเริ่มมีจุดยืนกูไม่ใช่แค่ พนักงานทำความสะอาดภารโรงตอกต่อยอะไรอย่างนั้นแล้วกูคือแม่งซูเปอร์ฮีโร่แห่งเมืองนี้คอยผดุงความยุติธรรมใครเลวกูก็จะปราบให้หมดอะไรอย่างนี้ลูกชายก็เฮ้ยพอพ่อตัวเองเป็น ซูเปอร์ฮีโร่แล้วคราวนี้กูก็มั่นใจขึ้นเออพอมั่นใจขึ้นชีวิตแม่งก็ดีขึ้นอะไรก็ดีขึ้นก็จบ happy ending ซึ่งผมว่า อันเนี้ย มันเกินคาดผมตอนแรกผมนึกว่าจะไปดูหนังเก่าๆคุณลองนึกถึงหนัง หนังของสตีเฟนคิงก็ได้สตีเฟนคิงกำกับหนังอยู่เรื่องนึงนะครับเป็นเรื่องเดียวในชีวิตนะครับกำกับปั๊บโดนด่าชิบหายไว้ปวงโดนด่าสาดเสียเทเสียเลิกเลย <laughs> นะครับนะเขาประกาศกร้าวเลยเฮ้ยเฮียผมผมลองแล้วว่ะเขาก็ลองไงเอ้ยผมลองแล้วโอ้กำกับไม่ใช่ทางผมจริงๆอืมกำกับไม่ใช่ทางผมผมทางเขียนมากกว่าอะไรเงี้ยนั่นก็คืออ่า Maximum Overdrive ผมก็นึกว่าจะกาวๆแบบนั้นแบบเนื้อเรื่องไม่ต้องสนเฮียอะไรแบบรถสิบล้อโดน เอเลี่ยนเข้าสิงเอเลี่ยนสิงรถสิบล้อควบคุมรถสิบล้อล้อมปั๊มหนังเป็นเหมือนหนัง one location ด้วยหนังทุนต่ำด้วยเออแล้วไอ้รถสิบล้อที่โดนเอเลี่ยนสิงพวกเนี้ยก็พาพวกมารถยนต์รถยนต์เออแล้วก็แบบมาล้อมนะฮะแล้วไอ้พวกคนนี้ก็เอา missile ยิงรถสิบล้อเชี่ยคนกับรถสิบล้อสู้กัน <laughs> ผมก็นึกว่าจะกาวๆอะไรแบบนั้นแบบเออแบบไม่ต้องสนอะไรแบบตุ้มตามแบบไอ้เหี้ยนึกว่าจะได้ด่าได้ฮาได้อะไรแต่กลายเป็นว่าเอ้ย The Toxic Avenger บทมันมีทรงก็ดูดีกว่า The Toxic Avenger เก่าๆที่ผ่านมาผมว่ายุคหลังๆเนี่ยมีคนเริ่มเปิดใจกับหนังแบบหนังกาวอะนะเออใช้คำนี้กันหนังกาวหนังหนังกาวหนังโทรมาอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะรู้สึกโอเคกับหนังเรื่องนี้ก็ได้ เออเพราะว่าปมเรื่องลูกเรื่องอะไรมันก็มีมันมี storyline และการเดินทางของตัววินสตันที่เอ้ยเดินทางไปเรื่อยๆพยายามทำยังไงก็ได้ให้ลูกชายกูยอมรับให้ได้ตอนแรกอะวินสตันมันเหมือนแบบกำลังจะตายด้วยเหมือนมีระเบิดเวลาอยู่ในสมองอะมึงนึกภาพป่ะเออนับถอยหลังหนึ่งปีกูก็กะว่าเออเฮ้ยแม่งหนึ่งปีที่เหลืออยู่เนี่ยก็ทำยังไงก็ได้ให้ลูกกูยอมรับได้ทำในสิ่งที่ดีทำในสิ่งที่ถูกต้องแล้วกันยังไงซะกูก็ตายตอนแรกอย่างนั้นสักพักเอ้า ไอสารเคมีปนเปื้อนเนี่ยทำให้ร่างกายมันน่าเกลียดก็จริงแต่เอ้าสมองกูเนื้องอกหายไปเฉยเลยอะไรเงี้ยเออมันก็เป็นอย่างนั้นไปจบ happy ending ไปไอ้เหี้ยถ้าเปรียบเทียบกับอ่ะเปรียบเทียบกับ Terrifier อ่ะบทดูดีกว่า Terrifier อีก Terrifier นั้นยังเลอะเทอะกว่านี้นะ เออ <laughs> Terrifier ยังเลอะเทอะกว่านี้นะเว้ย The Toxic Avenger แม่งได้ขนาดนี้ผมว่าแม่งแบบเกินตัวมันพอสมควรแล้วอ่ะเออผมเลยรู้สึกว่าผิดคาดไงเออเพราะผมหวังไว้ต่ำกว่านี้มากเพราะฉะนั้นสำหรับผมนะ The Toxic Avengers จะเหมาะกับคนที่ อยากดูหนังโหดเลือดสาดหนังแบบนี้ส่วนใหญ่แล้วเขาจะไม่แนะนำให้เด็กดูบอกไว้ก่อนว่าหนังมีความรุนแรงเยอะนะครับมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมเยอะมาก นะหนังสไตล์เนี้ยก็ต้องทำใจเรื่องนี้นิดนึงนะครับแต่ถ้าใครทำใจได้และอยู่ในขั้นที่แบบอยากดูด้วยเฮ้ยผมหามานานยิ่งถ้าใครเป็นเด็กแบบเด็กร้านเช่าวิดีโอเหมือนผมอะ เออแล้วแม่งแบบดูหนังแผ่นหนังกาวหนังเขาอะไรเงี้ย <laughs> ก็ก็ลองไปดูได้สะใจและได้หายคิดถึงยิ่งในยุคสมัยเนี้ยมันเป็นยุคที่หนังทุกเรื่องก็ถ้างบถึงเขาก็ประโคมคอมพิวเตอร์กราฟิกกันก็ตามยุคสมัยมันเลยทำให้หนังที่ตั้งใจจะใช้ practical อ่ะมันเลยลดน้อยลงนานๆจะได้เห็นสักทีนึงใครที่ชอบหนัง horror comedy ก็ไปดูได้ เออระเบิดพุงระเบิดหัวดึงแขนฉุดกระชากลากไส้อะไรเงี้ยก็ลองไปดูเพราะฉะนั้น The Toxic Avenger สำหรับผมขอให้ไว้ที่ ถ้าใครไปดูมาแล้วนะรู้สึกอย่างไรก็คอมเมนต์ด้านล่างเออมี end credit สองตัวด้วยนะ <laughs> มี end credit สองตัวนะครับจะอยู่ดูก็ได้ไม่อยู่ดูก็ได้นะครับผมแล้วก็มีประกาศเอาไว้ซึ่งไอประกาศนี้ก็ดูน่าเชื่อถือพอสมควรนะแต่ไม่รู้จะเกิดขึ้นจริงไหมเขาบอกว่านาท็อกซี่เนี่ยจะกลับมาในโปรเจกต์ The Toxic Avenger and Dracula on Space มีท็อกนา Toxic Avenger กับ Dracula ที่ไปอยู่บนอวกาศเออไอ้เหี้ยไม่รู้จะยังไง <laughs> แล้วทำไม Dracula ต้องไปอยู่ในอวกาศแล้วมึงไปอวกาศไอ้เหี้ยอะไรวะ <laughs> เหี้ยเออรอดูถ้ามาก็ดูอะเออถ้ามาก็ดูอย่าลืมนะฝากหนึ่งเรื่องก็คือเวลาคุณไปร้านคอมพิวเตอร์ร้านคอมชุดคอมประกอบอย่างเงี้ยเออคุณลองดูที่เคสบางทีเขาจะมีแบบคอมตัวนั้นตัวนี้ตัวนี้จัดเป็นเซตเป็นชุดเอาไว้ใช่ไหมเออแล้วบางทีเราแบบอาจจะไม่ค่อยมีความรู้เรื่องคอมหรือความรู้เรื่องคอมเราน้อยอย่างเงี้ยอย่างน้อยๆลองไปสังเกตดูถ้าตรงคอมเครื่องนั้นน่ะมันมีเขียนคำว่า Powered by ASUS โลโก้เนี้ยเป็นจุดบ่งบอกว่าในเครื่องนั้นน่ะมีอุปกรณ์ของ ASUS อยู่แล้วอย่างน้อยๆสองอย่างก็คือเมนบอร์ดกับอุปกรณ์อื่นๆอีกหนึ่งอย่างเหนือระดับทุกสัมผัส Powered by ASUS ครับภาพยนตร์ทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์ที่โคตรประทับใจหรือเหี้ยจับใจก็ตามมันจะตามหาคนที่คุยกับมันเสมอคุณจะรู้ได้ไงครับก็ต้องไปดูด้วยตาคุณเองคุณถึงจะรู้ว่าภาพยนตร์เรื่องนั้นมันคุยกับคุณหรือเปล่าสำหรับผมวันนี้ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ